ข้อความจากเทวทูต Michael วิญญาณที่รักของฉัน ข้าพเจ้าเทวทูต Michael มาที่นี่ในวันนี้เพื่อพูดคุยกับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้อง ดาวเคราะห์ของคุณ หากคุณเป็นคนที่มีจิตใจด้านลบและทรมาน ทำร้ายหรือฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่นมนุษย์คุณจะถูกนำออกจากร่างกายและกลายเป็นฟองสบู่ จากนั้นคุณจะถูกนำไปไว้ในสถานที่ห่างไกลจากทุกสิ่งและไม่มีใครไม่รู้จัก มันเป็นสถานที่ที่วิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดกระเด้งไปมาในรูปของฟองสบู่ โดยไม่มีทางที่จะกลับชาติมาเกิดอีกครั้งได้ นี่คือการลงโทษของพวกเขาที่จะลอยไปไม่หยุดและไตร่ตรองถึงอาชญากรรมที่พวกเขาได้ทำเมื่อพวกเขามีศพ ในฐานะวิญญาณมืดสิ่งที่คุณเห็นตลอดเวลารอบตัวคุณคือวิญญาณเชิงลบอื่นๆที่ดูเหมือนฟองสบู่และกำลังกระเด้งไปมารอบๆกันและกันพวกเขายังมองเห็นสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เคยทำกับผู้อื่นในชีวิตเก่าอยู่เสมอพวกเขาไม่สามารถพูดคุยกันได้นี่คือสิ่งที่รอคอยใครก็ตามที่คิดจะทำชั่วต่อผู้อื่น คุณคงไม่ต้องการที่จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะอยู่ในรูปแบบนั้นไปชั่วนิรันดร์โดยไม่มีโอกาสที่จะไถ่ถอนกลับคืนสู่สภาพร่างกายได้สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระบิดาสูงสุดสำหรับดวงวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมด ระบบสุริยะนี้ได้รับการปกป้องและเจริญรุ่งเรืองมาหลายชั่วอายุคนจนกระทั่งสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายบุกเข้ามาและเริ่มทำลายความสมดุลและสันติภาพรอบจักรวาลนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วพระเจ้ารวมทั้งปรมาจารย์ที่ตรัสรู้พร้อมที่จะยุติการทำลายล้างการควบคุมจิตใจความทุกข์ทรมานและอื่นๆเหล่านี้ ดูสิเกิดอะไรขึ้นกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปมากจนกลายเป็นภาพสะท้อนของความชั่วร้ายโดยไม่รู้ตัวมนุษยชาติไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เป็นความจริงได้ติดตามเรื่องเล่าเท็จของคนดังจอมปลอมผู้บูชาลัทธิซาตานและฆ่าเด็กเล็กๆและดื่มเลือดเพื่อให้ดูเด็กในระหว่างพิธีกรรมของซาตาน กองกำลังแสงศักดิ์สิทธิ์และกาแล็กติกกำลังทำให้แน่ใจว่าวิญญาณมืดเหล่านี้จะไม่สามารถเข้าถึงเด็กเล็กได้คนดังจำนวนมากแก่มากขึ้นอย่างมากเพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงเลือดเด็กได้อีกต่อไป เช่นเดียวกับวาติกันที่นั่นมีแต่ความชั่วร้ายทั้งสิ้นซึ่งล้างสมองมนุษย์ด้วยศาสนาปลอมมาโดยตลอดพวกเขาขโมยความมั่งคั่งทั้งหมดจากมนุษยชาติโดยเหลือเพียงสิ่งขั้นต่ำสุดเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอดคุณคงจะคิดว่าตอนนี้พวกคุณทุกคนคงตื่นขึ้นแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นพวกคุณหลายพันล้านคนยังคงหลับอยู่ไม่อย่างนั้นคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนโลกของคุณ ไม่มีอะไรที่ลงตัวในความเป็นจริงของคุณมีเพียงพลังงานเชิงลบที่วุ่นวายเท่านั้นที่ส่งมาจากทุกคนทั่วโลกฉันต้องการชี้แจงเกี่ยวกับอาคอนและโซลาแฟลร์อาคอนเป็นอารยธรรมกาแล็กติกที่เก่าแก่มากพวกมันออกจากโลกของคุณไปนานแล้วพวกเขามาที่นี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าโลกกำลังจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆพวกเขาได้เห็นและทำทุกอย่างที่เป็นไปได้จากการอยู่ในจักรวาลมาเป็นเวลานาน อาคอนไม่สามารถสัมผัสอารมณ์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามสัมผัสอารมณ์เหล่านั้นผ่านมนุษย์และในที่สุดพวกเขาก็รู้สึกเบื่อเนื่องจากอาคอนไม่พบมนุษย์จึงน่าตื่นเต้นมากและออกจากโลกของคุณไปสำรวจและสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่อื่นพวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นลบต่อมนุษยชาติเนื่องจากมีการแสดงภาพดาวเคราะห์ของคุณอย่างไม่ถูกต้องในข้อความ Solar Flash หรือ Solar Flash ไม่ได้ทำอะไรกับแม่ธรณีโลกเมื่อถึงเวลา Solar Flash หรือ Solar Flare เหล่านี้เดินทางจากดวงอาทิตย์สากลไปยังไกอาพวกมันก็ไม่เป็นอันตรายโดยสิ้นเชิงและไม่มีพลังเหลือที่จะส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์ของคุณอยู่ดีข้อความแล้วข้อความเล่าเกี่ยวกับพวกเขามันจะไม่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใดๆบนโลกเมื่อการยกระดับจิตขึ้นจะเกิดขึ้นบนไกอาจะไม่มีเหตุการณ์ Solar Flare ขนาดใหญ่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการยกระดับจิตเกิดขึ้นบนโลกของคุณ ถึงเวลาที่จะหยุดติดตามเรื่องเล่าอันเป็นเท็จหากคุณต้องการเห็นความก้าวหน้าก่อนอื่นให้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณผ่านการทำสมาธิไม่เช่นนั้นคุณจะถูกมนุษย์หลอกต่อไปมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ส่งความถี่สูงทุกวันเพื่อทำลายความเป็นจริงที่ผิดของคุณมนุษย์โพสต์เรื่องโกหกและการหลอกลวงในข้อความของพวกเขามีเพียงการแทรกแซงจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะล้างทุกสิ่งออกสู่ผิวน้ำโดยไม่มีความเป็นไปได้ที่จะซ่อนสิ่งชั่วร้ายในโลกของคุณอีกต่อไป พระเจ้ายังมีแผนของเธอเองในการเปลี่ยนผู้อยู่อาศัยของโลกให้เป็นมิติที่5และสูงกว่าน่าเสียดายที่มนุษยชาติไม่สามารถเชื่อถือได้ในกระบวนการนี้พวกเรามาสเตอร์ผู้ตื่นรู้สามารถมองเห็นได้ว่าทำไมทุกอย่างถึงใช้เวลานานกว่าจะกลายมาเป็นความจริงมนุษยชาติยังคงปล่อยให้นักการเมืองดำเนินการเลือกตั้งและควบคุมการเล่าเรื่องพวกเขาทั้งหมดจำเป็นต้องถูกถอดออกจากร่างกายและเปลี่ยนเป็นรูปแบบฟองสบู่และส่งเข้าสู่จิตสำนึกสากลโดยไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในร่างเนื้ออีกครั้ง พวกคุณทุกคนต้องรับผิดชอบต่อความยุ่งเหยิงนี้บนโลกของคุณคุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อหยุดมันชะตากรรมของคุณอยู่ในมือของคุณวิญญาณมักจะเลือกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนและสิ่งที่มันต้องการสัมผัสคุณอยากอยู่ที่นี่และตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าแม่ธรณีไกอาจะจบลงอย่างไร ดวงวิญญาณที่รักของฉันตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะตื่นจากความเป็นจริงอันเท็จนี้และก้าวไปสู่พลังงานที่สูงขึ้นหน้าต่างแห่งโอกาสกำลังปิดลงเนื่องจากพระเจ้าจะไม่ยอมให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไปตลอดไปขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกโปรดยอมรับพรและความรักอันสูงสุดของฉัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวเทวทูต Michael ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก